พาไปดูคลิปนี้เป็นนาทีที่เจ้าหน้าที่เข้าไปสกัดเป็นรถตู้พยาบาลนะครับ
ค่ะ
รถตู้พยาบาลข้างรถเขียนว่า ambulance ชัดเจน
ครับ
ปรากฏว่ารถคันนี้เขาแหกด่านเพราะว่าเขาไม่ได้ขนคนเจ็บมาครับแต่เขาขนยาบ้ามา2,500,000 เม็ดครับ
ตำรวจ ดีนะไม่ชนเรา จับยาบ้า ดีนะไม่ชนเรา
เนี่ยครับออกขวาเร่งเครื่องข้ามเกาะกลาง
โอ้ โห
แล้วก็หนีไปเลยฮะ
ไปชนคันกระบะด้วยก่อนนะฮะ โห
เนี่ยครับตำรวจพยายามสกัดรถตู้ดัดแปลงคันนี้ครับติดไซเรนมานะครับติดสติกเกอร์คาดแดงน้ำเงิน เขียนว่า ambulance ชัดเจนครับแต่ว่าไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนหลังนะครับ หลังจากที่ส่งสัญญาณให้รถเนี่ยหยุดเพื่อทำการตรวจค้นแต่ปรากฏว่าคนร้ายเนี่ยกลับใช้อาวุธปืนยิงใส่ตำรวจครับเพื่อเปิดทางแล้วก็ขับพุ่งข้ามเกาะกลางขับย้อนสอนข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งครับ ขาเข้าตัวเมืองสระบุรีนะครับเปิดสัญญาณไซเรนฝ่าสัญญาณไฟที่3แยกโรงพยาบาลสระบุรีไปแล้วก็4แยกหน้าสภ.เมืองสระบุรีมุ่งหน้าไปทางเขตตลาดหินกองครับที่อำเภอหนองแคนะครับโดยมีรถตำรวจทางหลวงตำรวจท้องที่ไล่ติดตามกันอย่างกระชั้นชิดเนี่ยครับ ก่อนที่คนร้ายครับจะขับรถตู้แล้วก็วิ่งตรงไปยังอำเภอวังน้อยอยุธยาหลบหลีกไปตามถนนเส้นคลอง6ถึงคลอง7เข้าเขตจังหวัดปทุมธานีครับ หลังจากนั้นคนร้ายก็นำยาบ้าที่บรรทุกมากับรถตู้เนี่ยไปทิ้งเอาไว้วัดย่านมีนบุรีกรุงเทพมหานครแล้วหลังจากนั้นหลบหนีไปครับ จากการเข้าไปตรวจค้นของเจ้าหน้าที่ครับพบมียาบ้า2,500,000 เม็ดครับบรรจุอยู่ในถุงพลาสติกสีฟ้าห่อหุ้มด้วยกระดาษสีเหลือง ที่พลาสติกสีดำพันเอาไว้ด้านนอกนะครับ ก็ถูกทิ้งอยู่ในป่าหญ้าข้างทางเจ้าหน้าที่ก็เก็บทั้งหมดไว้เป็นหลักฐาน ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระบุรีท่านบอกว่าตำรวจเนี่ยได้ติดตามเครือข่ายยาเสพติดนี้มานานพอสมควรนะครับจนกระทั่งทราบข้อมูลที่แน่ชัดว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นสองสามีภรรยามีอาชีพเป็นกู้ภัยนะครับ
อ๋อ
เป็นอาสากู้ภัยแล้วก็จะขนยาเสพติดจากพื้นที่จังหวัดเลยเข้ามาในกรุงเทพก่อนจะส่งต่อไปยังภาคใต้ เจ้าหน้าที่เขามีข้อมูลนี้ก็เลยแกะรอยติดตามสะกดรอยมาอย่างใกล้ชิดนะครับ
เราติดตามสะกดรอยมาเพราะเราเห็นรถคันนี้อยู่แล้วรถ ambulance นะฮะคือผมว่ารถ ambulance มันสังเกตง่ายเราตามมาแต่ว่า ผมไม่มั่นใจว่าเขาทิ้งจุดนี้แต่ว่าเราหาของไม่เจอเราก็ปล่อยให้เขาขับต่อไปแล้วก็มีชุดสะกดไปจนกระทั่งรถไปติดลม รถไปไม่ได้ เราถึงเปิดตัวแล้วก็เข้าไปยึดรถแล้วก็มาตรวจสอบที่นี่ซึ่งใช้เวลาตรวจสอบ สักพักถึงตอนแรกดูแล้วหาไม่เจอใช่ไหม
ดูฝั่งนี้หาไม่เจอครับ
จนกระทั่งมาเจอทีหลัง
ก็เลยมาไล่
แต่เห็นรถเข้ามาในซอยนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นจุดทิ้งของครับ
อ๋อ
เนี่ยไล่สกัดกันมาไล่ติดตามกันมา ข้ามจังหวัดอะ
โอ้
สระบุรีมาอยุธยาเข้ามากรุงเทพไปทิ้งไว้แถวแถวมีนบุรี
ค่ะ
โอ้โหสุดยอดเลยฮะ สำหรับข้อมูลครับผู้ก่อเหตุ2คนทราบว่าเป็นอาสากู้ภัยอย่างที่บอกปฏิบัติหน้าที่อยู่ในเขตลาดพร้าว
อืม
ตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการขอศาลอนุมัติหมายจับนะครับโดยพบว่าเคยใช้รถกู้ภัยเนี่ยขนยาเสพติดมาแล้วไม่ต่ำกว่า2ครั้งครับ นอกจากนี้ยังพบว่าผู้ก่อเหตุเปิดเพจโดยอ้างว่าทำธุรกิจรถพยาบาลเอกชนขณะที่ Facebook ส่วนตัวเพิ่งจะโพสต์ว่าไปจังหวัดหนึ่งในภาคเหนือเมื่อ2วันที่แล้วครับ
ครับ
แต่ว่าล่าสุดก็มีการลบออกไปทั้งหมดตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการไล่ติดตามตัวมาดำเนินคดีนะครับ
อาศัยจังหวะแล้วครับรถกู้ภัยหรือว่ารถ
ค่ะ
ambulance รถพยาบาลเนี่ยเขาก็หลีกทางให้
ค่ะ
กะว่าจะตบตาเจ้าหน้าที่ไม่รอดนะฮะ
ครับ
อืม